สวัสดีครับ มาดูโจทย์ข้อแรกกันเนาะนะครับ ข้อแรกโจทย์บอกว่า light bulbs are labeled with a power input นะครับ What does power input means นะครับ Tick one box นะครับเรามาดูกันว่าเขาให้ meaning ของตัว power input ว่ายังไงบ้างนะครับ box แรกบอกว่า a charge transfer each second by the bulb นะครับ หรือ a current through the bulb นะครับ energy transfer each second to the bulb นะครับ แล้วก็ potential difference across the bulb เนาะ meaning ของ power เนี่ยนะครับ power คือ energy transfer over time นะครับ หรือเรียกว่า rate of energy transfer ก็ได้นะครับ ข้อที่ใกล้เคียงที่สุดเลยก็คือข้ออันที่สามนะครับ the energy transfer each second to the bulb นะครับ ข้อต่อมานะครับ write down the equation which links current, potential difference and power นะครับอ่ะอันนี้ไม่ยากเนาะ พี ไอ วี นะครับ power เท่ากับอีก สอง ตัวคูณกันนะครับ เท่ากับ current multiply by potential difference นะฮะเด็กจะเขียนเป็น symbol ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนเป็นตัว word equation แบบที่ครูโดเขียนก็ได้นะครับอ่าข้อ สอง ก็จะประมาณนี้ ข้อ สาม นะครับ light bulb a light bulb has a power input of forty watt. The main potential difference across is two hundred thirty volt. Calculate the current in the light bulb เนาะอ่าอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็จาก P equal ไอ วี นะครับ เรา substitute ตัวเลขเข้าไปเลยนะครับ power เป็น สี่สิบ นะครับ current ไม่รู้นะครับ ส่วน voltage เป็น สองร้อยสามสิบ นะครับ เราก็จะได้ current เป็น สี่สิบ divide by สองร้อยสามสิบ เนาะนะครับอ่ะนี่จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แอมแปร์นะครับ ก็นี่เลย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เรียบร้อย ใช้ formula ที่เขาถามเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ เราเอามาใช้ต่อเลย ของข้อต่อมานะครับ show information about uh, this table show information about three different light bulbs นะครับ มี light bulb ชื่อ พี คิว อาร์ นะฮะเขาให้ total power input มา useful power output แล้วก็ให้ efficiency มานะครับ Write down equation which link efficiency, total power input and useful power output เนาะนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ efficiency เนี่ยมันจะเป็นตัว output divide by input นะฮะ เราก็ใช้ตามคำตามเขาเลย useful power output แล้วก็ divide by total power input เรียบร้อยนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะได้ใช้ equation นี้ข้อต่อไปด้วยมาดูกันนะครับ Calculate the value of x in table one นะครับเรามาดูกันใน table table one เนี่ยนะครับ x อยู่นี่นะครับ ตัว x เป็น information ที่หายไป มันคือ useful power output in watt ของ lamp R นะครับ แต่เขาให้ efficiency มา แล้วเขาให้ input มาด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ใช้ equation ของ efficiency นี่แหละนะครับ efficiency นะครับ จะมีค่าเท่ากับ output divide by input เนาะ เรากลับไปดูที่ table กันว่า output กับ input เป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ output เป็น x นะครับ input เป็น เก้า นะฮะตัว efficiency เป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ output เป็น x นะครับ input เป็น เก้า นะฮะ ฝั่งนี้ efficiency ได้ ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็เท่ากับ x divide by เก้า นะครับ x ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสาม กับ เก้า คูณกันนะฮะ โอเค นะครับ อันนี้ได้ สองจุดเจ็ด เนาะ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม คูณกับ เก้า นะฮะ สองจุดเจ็ด วัตต์ เรียบร้อยนะครับ สาม mark แล้วก็ข้อ หก นะครับ In addition to power input, light bulb should also be labeled with the rate at which they emit visible light นะครับ Explain why นะครับอ่าทำไม light bulb ควรจะเขียนบอกด้วยว่า light bulb อันนี้สามารถ emit light ได้ด้วย rate เท่าไหร่เนาะนะครับ เพราะว่าตัว light bulb เนี่ยนะครับ มันไม่ได้ transfer input ทั้งหมดไปเป็น light light bulb มัน transfer input บางส่วนเนี่ยไปเป็นตัว thermal energy ด้วยนะครับมาเรามาเขียนบอกกันนะครับ The light bulb นะครับ also transfer thermal energy นะครับ so the efficiency of the light bulb นะครับ should be considered นะครับ ควรจะถูกเอามาบอกด้วยนะครับ Efficiency of the light bulb โอเค should be considered เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ